มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วคร
มาอีกัแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครัวนี่
บ
ผัดผักบุ้งคือเก่าล่ะครับท่านรัฐบาลมาท่านได้เปลี่ยนนะ
มาแล้วครับ นำเสนอคือเก่าแล้วครับมื้อนี้
ไอ้ภาษีเนาะ ของใหม่ คือเก่าพี่น้องคือเก่า
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้โดยเซฟกระทะซอดครับ
เดิมเหมือนเดิม ใจเย็นพี่น้องใจเย็น ตั้งแก๊สอีกจังไงกัน
เอาปลั๊กไฟนะพี่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
ไป เลย
เอ้ยปลั๊กไฟขึ้นจักหน่อย
วางครับ บ้านทุ่ง
คือเก่าล่ะครับตามวิถีชีวิต
ชีวิตเต่าทานเต่าฟื้นครับ ชีวิตเราบ่อึดบ่อยาก
อยู่ไสกะ คือเก่าล่ะครับบ้านเฮาเนาะ เอาดีเด้อพี่เอาดีเด้อ
เอาคิวไว้ก่อน เดี๋ยว
<laughs>
คักเลยคัก
เชฟ เพิ่มรสชาติจักหน่อย เดี๋ยวลิ้นบ่ได้รสชาติ
เอาเลยพี่น้อง มุนเลย
<laughs>
โอ้ยบัดเอาดีลงไปครับ
คือเก่าล่ะครับรสชาติเหมือนเดิม บ่เข้ม
ใส่น้ำก่อนเนาะแทนที่สิเทบ่ต้องใส่น้ำ
ฮะนั่นเหรอ
ใส่น้ำก่อน
ไปหมดเลยบ่
มื้อวานนี่มันคือฟืบบัก
โอ้
เออ วันนี้มันบ่ฟืบเลยวะ อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่ง ตำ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  มาแล้วครับ
เปิดเปิดเปิดมันต้องโอ้ย
ผัดผักบุ้งเราโหเก็บไว้ก่อน
โอ้เปิดเขาเห็นคน
โอ้ยอันนี้ป่น
นั่น คนประคอ
ปลาข้อครับโอ้ป่นปลาช่อน <laughs> ป่นปลาช่อนกับลวกข่า